สวัสดีครับพี่น้องชาวโซเชียลครับ ช่วงนี้มันวิวิกฤตเศรษฐกิจย่ำแย่ครับพี่น้องจ๋ามาช่วยกันหน่อยครับอุดหนุนอาจารย์วิครับเดี๋ยวนี้ไปขายอะไรอย่างก็อะไรอย่างก็เปิ้ลฮ้องอะไรอย่างก็
มาบอก
เฉาก๊วยเฉาก๊วย
เฉาก๊วยน้ำสด
เฉาก๊วยน้ำสดที่กาดหลวงครับพี่น้องจ๋า
ขาย
ดิ้นรนดิ้นรน นี่ บ่ได้กินเมื่อแล้วครับเพราะปกติเป็นมาเชียงใหม่นี่ต้องได้กินอะไรอย่างก็ผัดไทยเนาะฝีมืออาจารย์วิครับพี่น้องจ๋านี่ลำบะลำนี่ก็พอแล้ว อือหือ เหมาะขนาดครับพี่น้องจ๋า มาช่วยอุดหนุนเลยครับอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ไหนอาจารย์วิครับอยู่ไหนฮะ
หน้าโรงเรียนเทพบดินทร์
นี่ หน้าโรงเรียนเทพบดินทร์จังหวัดเชียงใหม่ครับโอ้โหเหมาะขนาดครับพี่น้องกินแหมกำแล้วอือหือ อือหือ
หมดเวลาแล้วมันนั่ง
อือหือพี่น้อง ยกนิ้วให้เบอร์โทรเบอร์โทรเมื่อใครมีงานเลี้ยงอ่ะ
เจ็ด
อ่า
เจ็ดสี่สี่
ครับ
สี่หกเจ็ดหก
อาจารย์วินะ มีขายแล้วครับ
ทำไมแอปนี่สวย
ผัดไทยผัดไทยผัดไทยสวยกันรอรอเท่านั้นแหละ <laughs> กล้องผมไม่ต้องห่วงเลิศแล้วพี่น้องจ๋าอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็สู้ๆกันนะ
ตัวจริงก็สวยอ่ะ
ฝากถึงทางพี่น้องทางบ้านด้วยทำไงตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจย่ำแย่ช่วยกันหน่อย
ช่วยกันหน่อยนะไทยช่วยไทยนะคะถ้าไทยไม่ช่วยแล้วใครจะมาช่วยช่วยเราอะ
ใช่ใช่ใช่ตามนั้นกันน้ำนี้นะครับมาแล้วครับอย่าลืมมาหลังโรงเรียนเทพบดินทร์ครับร้านแถวแถว
ช้างเผือก
เออช้างเผือกช้างเผือกช้างเผือกตามนั้นนะครับแล้วผมวิเจเสือน้อยครับบ๊ายบายครับ